เทศบาลเวียงตาลเทศบาลเวียงตาลเทศบาลเวียงตาลลำปาง ลำปางลำปาง สวัสดีครับขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่เทศบาลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ซึ่งได้รับเกียรติจากทางเทศบาลท่านนายกเทศมนตรีได้เชิญลุงแดงมาเป็นวิทยากรบรรยายในการสร้าง Service Mind ด้วยตนเอง ซึ่งวันนี้เรามีความสุขกันมากๆ เราไปฟังบรรยากาศของผู้ที่ผ่านการอบรมกันในวันนี้
ผมนายเสาคำชัยวันเป็นประธานสภาของเทศบาลตำบลเวียงตาล ความยินดีที่ท่านอาจารย์ที่ได้มาให้ความรู้กับสมาชิกสภาทุกท่านครับ
กับผมในนามตัวแทนท่านนายกนิวัฒน์ปรมาเทศบาลตำบลเวียงตาลก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์แดงที่มาให้ความกระจ่างในเรื่องการปฏิบัติตัวในการปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่เทศบาลทุกท่านในวันนี้ รวมทั้งคณะของสภาทุกท่านขอขอบคุณครับ
ผมวุฒิพลวรรณทองนะฮะปลัดเทศบาลตำบลเวียงตาลต้องขอบคุณลุงแดงให้ความกรุณามาให้ความรู้ในเรื่องของการปฏิบัติงานให้กับพนักงานเจ้าที่ทีมงานที่จะทำงานในเรื่องของการบริการครับพี่น้องประชาชนแล้วก็ ให้เปลี่ยนมุมมองความคิดในการทำงานนะครับที่จะช่วยงานของท้องถิ่นให้เจริญเติบโตก้าวหน้าเป็นองค์กรแห่งความสุขสร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ
และเรายังได้รับเกียรติจากท่านนายกสมพรวะเท ประธานสันนิบาตเทศบาลของจังหวัดลำปาง ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในวันนี้ร่วมด้วย เราไปฟังความรู้สึกจากท่านกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมพรวัฒเท นายกเทศมนตรีตำบลบ่อแฮ้ว ในนามของประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลำปาง วันนี้ได้รับเกียรติจากเทศบาลตำบลเวียงตาล ให้มาเป็นวิทยากรในเรื่องของการบริหารเทศบาล ในเรื่องของการบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะให้การบริหารประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่สุด ถ้าจะให้ความสำเร็จเกิดขึ้นก็คือความพึงพอใจของพี่น้องประชาชน เขาตั้งความหวังกับคนที่เขาเรียกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นนายก รองนายกหรือคณะผู้บริหารประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ตลอดถึงข้าราชการประจำรวมถึงพนักงานซึ่งเป็นผู้ที่จะต้องปฏิบัติให้ความสะดวกทำงานให้กับพี่น้องประชาชน ถ้าเราทำงานร่วมกันเป็นทีมแล้วเนี่ยยังไงงานก็จะต้องประสบความสำเร็จ ทีมก็จะมีอยู่สามฝ่าย สามฝ่ายรวมเป็นทีมเดียวกันเมื่อไหร่นะพี่น้องประชาชนจะได้ผลประโยชน์อย่างแน่นอน เป้าหมายสูงสุดของผู้บริหาร แล้วก็ฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วก็ฝ่ายประจำก็คือทำอย่างไรให้เกิดความพึงพอใจให้กับพี่น้องประชาชน อันเนี้ย เป็นเหตุผลสำคัญ เรามาทำงานให้พี่น้องประชาชน ยังไงต้องให้พี่น้องประชาชนพึงพอใจ อันนี้คือเหตุผลสำคัญเป็นความสำเร็จของการบริหารงานท้องถิ่นครับ
ครับและนี่ก็คือบรรยากาศ องค์กรแห่งความสุขที่พี่น้องชาวเทศบาลเวียงตาลได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อที่จะสร้างการบริการด้วยใจแก่พี่น้องที่มาใช้บริการในพื้นที่ของเทศบาลเวียงตาล อยากให้ทุกท่านร่วมติดตามผลงานของเขาเหล่านี้กันหลังจากผ่านการอบรมนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ เทศบาลเวียงตาลเทศบาลเวียงตาลเทศบาลเวียงตาลลำปาง ลำปางลำปาง